สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูเทคนิคเปิดการขายให้เฉียบคม เปิดใจลูกค้า ปิดการขายได้ง่ายนะครับ ด้วยวิธีนี้ ทำไมต้องเปิดการขายนะครับ อย่างที่บอกก็คือในการขายหลายๆสถานการณ์เนี่ย เราไม่ได้รู้จักลูกค้ามาก่อนนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะการเจอลูกค้าครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ B2B B ทู ซี อย่างเงี้ย เอาไปใช้ได้กับทุกธุรกิจเลยนะครับ ทำไมต้องเปิดการขายนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ยังไม่รู้จักกันเนี่ย หมายถึงกำแพงนะครับ หรือว่าที่เรียกกาดอะ กาดของลูกค้าเนี่ยมันจะสูงอยู่แล้ว การป้องกันตัวเองนะครับ จาก การถูกคุกคามเนี่ย เพราะว่าไม่รู้จักกัน และที่สำคัญคือในฐานะที่เราเป็นเซลล์อะ หลายๆสถานการณ์ลูกค้าพอมีธงมาว่า พวกเราเนี่ย เหมือนจะมามาเอาเงินเขาอะ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันจะต้องมีกำแพงบางอย่างนะครับ เปิดการขายเนี่ยมันจะช่วยลดกำแพงตรงนั้นนะครับ ทำให้เกิด ความเชื่อมั่นนะครับ ความน่าเชื่อถือซึ่งเป็นแก่นแท้ที่สำคัญที่สุด ของ การปิดการขายนั่นเองนะครับ เปิดการขายครับ อย่างแรกก็คือเอาเรื่องภาษากายก่อน เสื้อผ้าหน้าผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ในฐานะนักขายและนักธุรกิจเนี่ย ส่วนนี้คุณต้องพร้อมมากอยู่แล้ว การแต่งกายที่น่าเชื่อถือนะครับ ทรงผมที่ดูดีนะ เรื่องของความสะอาดเนี่ย มันจะช่วยลดกำแพงได้ไม่มากก็น้อยนะ ต้องบอกว่าในหลายๆการขายเนี่ย โดยเฉพาะสินค้าหรูหราเนี่ย แทบจะลดกาดลูกค้าจนติดดินเลย เพราะว่าแต่งตัวดีไงใช่ไหม หรือว่ามียูนิฟอร์มบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับ เรื่องของบุคลิกอย่างเงี้ย เรื่องของความมั่นใจ เรื่องพวกนี้ ต้องซ้อมมาอยู่แล้วเนาะ ความมั่นใจสร้างมาจากตรงไหน สร้างมาจากความเชี่ยวชาญนั่นเองนะครับ ประสบการณ์กับความเชี่ยวชาญเนาะ อย่างนักขายที่เทรนสินค้ามาอย่างหนัก แล้วก็มั่นใจว่ารอบรู้ โดยเฉพาะเรื่องของคู่แข่งด้วยอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องของสภาพธุรกิจอ่ะ จะทำให้ความมั่นใจมันมาเองนะ ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเกิดมาเป็นคนมั่นใจแบบเนี้ย ไม่จำเป็นเลย ขอแค่มั่นใจในตัวสินค้า มั่นใจในตัวความรู้ก่อน เท่านี้คุณจะมีความมั่นใจ ต่อมาครับ การแนะนำตัวนะ อันนี้คือส่วนแรกที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย เกิดความมั่นใจนะครับ แล้วก็เปิดการขายได้อย่างถูกวิธี ผมแนะนำว่าแนะนำตัวเนี่ย สคริปต์ก็ง่ายมากนะครับ มันคล้ายๆกับ เรื่องของการแนะนำว่าเราทำอะไรก่อน ความเชี่ยวชาญที่เราทำนะครับ อันนี้คือประโยชน์อย่างแรก อย่างที่สองก็คือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนาะ อันนี้เราต้องพูดให้ชัดเลย ลูกค้าวันนี้มาเจอเราเขาจะได้ประโยชน์อะไร ไม่ใช่บอกว่าเราอ่ะเจ๋งยังไงเราอ่ะน่าเชื่อถือขนาดไหน ไม่จำเป็นนะครับ ความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าเขาตัดสินใจเองนะครับ ต่อมาอย่างที่สามก็คือวาระนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำให้เขาได้ประโยชน์อะไรนั่นเองนะครับ ก็อย่างการแนะนำตัวเนี่ย ก่อนที่จะแนะนำเนี่ย เรื่องของการแลกนามบัตร อันนี้สำคัญมาก เปิดการขายที่ดีเนี่ย นักขายจะต้องเตรียมนามบัตรให้พร้อมนะ แนะนำว่าให้ใช้พวก ตัวกล่องเก็บนามบัตรนะครับ มันจะเป็นกล่องที่ขนาดเท่านามบัตร เราเปิดออกมาแล้วเราก็หยิบนามบัตรจับสองมืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ยื่นให้ลูกค้าพร้อมกับอ่านชื่อตัวเองให้ลูกค้าทราบอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีครับผมแพนนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านการขาย จากนั้นเนี่ยลูกค้าเขาก็จะมี business manner ของเขานะ เขาก็จะแลกนามบัตรกับเราเหมือนกันนะครับ ให้เราหยิบนามบัตรเข้ามาสองมือเหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่านชื่อลูกค้าด้วยชื่อจริงของเขานะครับ สวัสดีครับคุณเอกชัย สวัสดีครับคุณสมชาย สวัสดีครับคุณสมศรี อะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็จะทำให้ชื่อของตัวลูกค้าเนี่ยแหละ คือชื่อเรียกที่ไพเราะที่สุดนะครับ อาจจะขอถามชื่อเล่นไว้ก็ได้ เช่นแบบขอทราบเป็นชื่อเล่นลูกค้าด้วยได้ไหมครับ จะได้แบบเรียกชื่อของลูกค้าไป การเรียกชื่อเล่นเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเป็นกันเองเนาะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเราเรียกชื่อเล่นกันมากกว่าชื่อจริงอยู่แล้วนะครับ คุณเล็กนะครับ โอเค คุณแบงค์นะครับ คุณโอมนะครับ อะไรก็ว่าไปนะ จากนั้นก็วางนามบัตรไว้นะครับ ทีนี้เราก็แจ้งวาระของการประชุมในวันนี้ หรือการเจอ หรือว่าการจะคุยกับลูกค้าเนี่ย ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ แพรเป็นที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัท Silver Lake บริษัทผมเชี่ยวชาญด้านการตลาด แล้วก็ เอ ไอ Influencer ประโยชน์ในวันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยจะได้รับข้อมูลแล้วก็ได้รับประสบการณ์กับการแชร์เรื่องของสาระความรู้ดีๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยดีและง่ายขึ้นเห็นไหม คือมันก็เป็นอะไรที่ไม่ยากอะประโยชน์ทางธุรกิจก็คือสิ่งที่มันทำให้ตัวเขาได้ประโยชน์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงธุรกิจของชีวิตนะ ทีนี้เฟสเปิดการขายที่สำคัญนะครับ ที่อยากจะให้ทำนะครับ เฟสเนี้ยผมจะพูดเดี๋ยวนี้เลย คือการบอกลูกค้าว่าวันนี้เรามีข้อมูลอยู่เยอะมาก เรามีสินค้าและบริการที่หลากหลาย แต่เราจะขอถามลูกค้าจำไว้นะครับ เราจะขอถามลูกค้าสักเล็กน้อยเพื่อเก็บข้อมูล ผมจะได้นำเสนอสิ่งที่ตรงกับลูกค้าที่สุด อันนี้แหละ ผมจะได้นำเสนอสิ่งที่ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด เพราะว่าวันนี้ผมมีสินค้าอยู่หลายสิบอย่างเลย อาจจะตรงกับลูกค้าสัก สองสาม อย่าง ผมจะได้เลือกนำเสนอสิ่งที่ตรงกับลูกค้าจริงๆ และลูกค้าจะได้ประหยัดเวลาใช้เวลาไม่นาน จำไว้นะครับ เปิดการขายเนี่ยคือการที่เราแนะนำตัวเองว่าเราทำอะไรใช่ไหมครับ เราเชี่ยวชาญด้านไหนประโยชน์ที่เขาจะได้รับ แล้วก็ย้ำว่าเราจะขอถามคำถามนี่เองนะครับ การถามคำถามเนี่ยมันจะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองจากนักขายไปเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ลูกค้ารู้สึกว่าสบายใจด้วยที่จะตอบ เพราะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนจากฝั่งที่เอาแต่พูดนะครับ มาเป็นฝั่งที่ให้ลูกค้าเนี่ยแหละเป็นคนเล่าให้ฟังมากกว่าด้วยคำถามของเรานะครับ แล้วก็การย้ำเขาว่าเราจะช่วยเขาประหยัดเวลาเนี่ย มันจะทำให้คุณแตกต่างกับเซลล์หลายๆคนเลย เพราะเซลล์หลายๆคนเนี่ยต้องการเวลาจากลูกค้ามาก เพื่อขอให้ตัวเองอ่ะ present โดยใช้เวลาสูงสุด ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ present นานๆ แบบอัดข้อมูลเข้าไปครบถ้วนเนี่ย คุณคิดไปเองด้วยซ้ำว่าลูกค้าสนใจแต่จริงๆอะมันน่าเบื่อมากนะครับ เพียงเท่านี้แหละก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกโอเค แล้วก็ลดการ์ดของตัวเองได้เยอะนะครับ ก็หวังว่าเปิดการขายแบบนี้นะ จะเอาไปประยุกต์ใช้กับเทคนิคการขายหลาย ๆ แบบได้นะครับ รับรองว่าประทับใจแน่นอนนะครับ พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ